สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมาพูดถึงหนังเกาหลีสายรางวัลจากเทศกาลหนังเมืองคานนี้ฮะ
꼭 보기로 할 게. 연락처 놨어.
BROKER จัดหารักนะชื่อไทยนะ
내 생각이 전혀 없 구만.
เป็นหนังที่เพิ่งเข้าในประเทศไทยนะฮะวันพฤหัสที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะ หนังเรื่องนี้นะฮะเป็นหนังที่มีคุณภาพเลยนะฮะในช่วง สองสาม ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
우리랑 이제 행복 해지자꾸 나.
และหนังเรื่องนี้เนี่ย คงจะมีอิทธิพล
응?
ต่อวงการภาพยนตร์เกาหลีนะ ในอนาคตเลยคนดูรุ่นใหม่ๆ generation หลังๆดูอ่ะคงจะได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะโอเคนะ ก่อนที่จะไปเข้ารีวิวกันนะผมจะเล่าเรื่องย่อนะฮะตามตัวอย่างของหนังแต่จะไม่เปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญหนังเรื่องนี้ฮะจะมีตัวละครอยู่สามตัวนะที่มีบทบาท
오 케이. 조직본 걸 찾는 거 지.
และเป็นตัวเดินเรื่องเลยนะฮะว่าคือซง
선이라 고 해야
선 이 좋아하 시네.
คังโฮ คังดองวอนและอีจีอึนนะ
그 냥 브로 커잖 아.
อีจีอึนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะผมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเธอเอาเด็กนะฮะที่เธอคลอดออกมาเนี่ยไปทิ้งไว้ที่โบสถ์นะศาสนาคริสต์ แล้วโบสถ์จะมีกล่องรับเลี้ยงนะ ไว้แล้วก็โบสถ์ก็จะเอาเด็กเนี่ยไปดูแลเป็นเด็กกำพร้าอะไรก็ว่ากันไปแต่อยู่นี่ฮะอีจีอึนเนี่ยก็กลับมาเอาเด็กคืนแต่เด็กเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โบสถ์แล้วนะฮะมาอยู่ที่ซงคังโฮและคังดองวอนนะครับผม ซึ่งเขาสองคนเนี่ย เอาเด็กนะฮะไปขาย <laughs> ให้กับพ่อแม่บุญธรรมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เด็กเนี่ยมีพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยจะดีกว่า ความเป็นอยู่จะดีกว่าสิทธิทางกฎหมายเนี่ยจะมากกว่าเด็กกำพร้าอ่านี่ฮะ แต่นะฮะการเอาเด็กไปขายเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินเลยกันแล้วอยู่ๆเนี่ยอีจีอึนเนี่ยก็รู้รู้เสร็จน่ะ ก็เข้าใจเหตุผลต่างๆว่าทำไมเอาเด็กไปขายเพราะว่าลูกของเธอเนี่ยจะมีชีวิต แบบเด็กปกติทั่วๆไปไม่ใช่เด็กกำพร้าแล้วเด็กกำพร้าเนี่ยสถานสงเคราะห์ต่างๆเนี่ย ไม่ดี เงินทุน สนับสนุนจากภาครัฐก็ไม่ดีสิทธิทางกฎหมายก็ไม่ดีด้วยเธอก็เลยยอม แล้วแม่นี่ฮะ ถ้าเกิดขายเด็กได้เนี่ย ก็ได้เงินมาด้วยนะฮะเยอะนะฮะผม คือหลายล้านวอนอะไรอย่างนี้เลยอ่ะนั่นแหละฮะ เธอก็เลยเฮ้ยเอาดีกว่าเลยทั้งสามคนเนี่ยก็เดินทางไปเป็นหนัง RoadMovie ต้องมาเจอสถานการณ์ต่างๆมาเจอเหตุการณ์ต่างๆตลอดทั้งการเดินทางเลยนะครับผม แล้วก็จะทำให้ ตามตัวละครเนี่ยเรียนรู้ ไป จากการเจออุปสรรคปัญหาต่างๆและบทสรุปของมันเนี่ยจะมีตัวละครของตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกสองตัว
팔아서 돈 받으면 전문 브로커지.
ซึ่งเข้ามาสอดแทรกเข้ามาเสริมประเด็นของการค้ามนุษย์
듯 이 현 행범으로 체포할 테니 까.
นะ ให้มัน หนักแน่นขึ้นให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะโอเคนะ จะไปเข้ารีวิวกันนะฮะรีวิวของผมเนี่ยที่ลงมาในเพจเนี่ยเมื่อวันเมื่อวานวันอาทิตย์นะก็เหมือนกับ ไปแล้วมามี ห้าหก ด้านนะด้านที่หนึ่งนะคุณภาพงานสร้างนะหนังเรื่องนี้ฮะคุณภาพงานสร้างดีนะ ละเมียดในการถ่ายภาพมีการเลือกเวลาการถ่ายเลย แสงตอนเช้าๆ น้ำคงน้ำค้าง ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ดูละเมียดปราณีตดีรวมถึงการจัดองค์ประกอบของภาพนะ เลือกมุมกล้อง แล้วก็มีฉากมีพื้นหลังเป็นยังไงเนี่ย มีการออกแบบมาอย่างดีเลย และที่ผมชอบอีกอย่างก็คือพวกงาน makeup แล้วก็ hairstyle อ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติ มันดูไม่ใส่ makeup จนเวอร์วังเกิน ฉูดฉาดเกิน มันดูเป็นธรรมชาติเนี่ย แบบคนทั่วทั่วๆไปเลยนะ แล้วหนังเรื่องนี้ฮะ พวก location ต่างๆอ่ะ ผมคิดว่าได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวเกาหลี
처럼 살 지 않아도 돼.
road movie เนี่ยมันต้องเดินทางไง แล้วเดินทางเนี่ยก็ต้องไปตามเมืองต่างๆนะฮะ
소중한 아기를
เมืองต่างๆไปใช่ไหม
안겨드리는 큐피드
เมืองต่างๆเนี่ยก็ต้องหาสถานที่ให้ถ่ายแล้วมันดูเข้าท่า ให้มันดูเข้ากับเนื้อเรื่องตัวละคร แล้วก็บทของหนัง นั่นแหละ ดีเลยฮะ ไล่มาเรื่อยๆ อินชอน ปูซาน อะไรอะ
Music license.
โอฮังอะไรเมื่อผมจำไม่ได้นะ มีหลายเมืองนะ อืม ตรงนั้นแหละดีนะ แล้วตัวของหนังโทนหนังอ่ะ รวมถึงคุณภาพงานสร้างนะ เป็นหนัง road movie แล้วหนังเรื่องนี้อ่ะ คุณภาพงานสร้างแบบหนัง road movie ฮะ ผมว่าได้เลย ได้เลยฮะผม เทียบเท่าแบบสากลนะ มันก็ทำยากเหมือนกันฮะ หนัง road movie เนี่ย ที่ต้องขับรถเดินทางไปแล้วก็เล่าเรื่องอะฮะ มันต้องดูเรื่อยๆ แล้วดูสมจริงนะฮะ อืม ยากเหมือนกันน่ะ คือบทอะต้องปั้นมาตั้งแต่แรกแล้วอะ จะมาทำทีหลังอะไรไม่ได้ คือต้องปั้นตั้งแต่แรกเลยว่าจะทำหนัง
애 엄마가 찾아왔다
road movie อะ อืม
유괴라니요? 아니 무 슨 말씀?
แล้วก็เขียนเลย ออกมา
소 인 우리 팔아넘길 애가 아니야.
นะ ให้ตัวละครของ subplot ต่างๆ
그러면
เนี่ย มันมีปม มีปูมในอดีต ซึ่ง road movie อะมักจะทำอย่างนี้ตลอดเลย ไซวงไซเวอะไรเมื่อก่อนอะหนังวายอะจิบวายอะ คือมารู้ความลับ จากการเดินทางอะฮะ คือก่อนเริ่มเรื่องอะเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะ มารู้ทีหลังอะไรเงี้ย จากการเดินทางแล้วไปเจออะไรเงี้ยฮะ อืม นั่นแหละ ไอ้เรื่องนั้นนะฮะ One for the Road อ่ะ ก็มีความเป็นกลิ่น road movie อยู่เหมือนกันนะครับผม มีกลิ่นก็คือ road movie แหละ ถ้าเกิดเอาแบบหยาบๆนะครับผม road movie One for the Road อ่ะ แล้วก็เห็นไหมฮะ เพื่อนกันรู้จักกันตั้งนานเนี่ย มามารู้ปมในอดีต ซึ่งมันเป็นการหักมุมอะนะฮะ คือถ้าเกิดถามความเรื่อยเปื่อยนะ One for the Road กับเรื่องนี้ เรื่องนี้เรื่อยเปื่อยกว่า Broker นะ One for the Road อ่ะ มันจะไม่เรื่อยเท่าไหร่ มันจะมีช่วงที่แบบดราม่าจัดเลย แล้วใส่กระฉูดขึ้นมาเลย <laughs> เป็นกราฟขึ้นนะฮะ หักมุมแบบ อืม ใส่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้เรื่องนี้เรื่อยกว่า ดีนะ คุณภาพงานสร้างดี ต่อมาเนี่ย เป็นเรื่องของ อ่า บทภาพยนตร์จำไม่ผิดนะ <laughs> บทใช่ฮะ ไอ้เรื่องนี้พิเศษเลย บทภาพยนตร์เรื่องนี้อ่ะ มัน มันทำดีอ่ะก็คือมันหยิบประเด็นนะฮะเรื่องของนโยบายยุติการตั้งครรภ์น่ะ ที่กำลังเกิดขึ้นที่อเมริกานะ มาทำกับหนัง แล้วสื่อได้ดีเลยฮะสื่อได้ดีเลยประเด็นเนี่ยครบถ้วนเลย อ่าทำแท้งหรือปล่อยให้เด็กอ่ะคลอดออกมาแล้วก็ทอดทิ้งในภายหลัง อ่าค้ามนุษย์ ปัญหาครอบครัว นะ แล้วก็มีปัญหาของคนชายขอบโสเภณีด้วยอ่าแล้วก็ยึดโยงกับนโยบายของรัฐ อ่าแผนของรัฐเช่น อ่า สังคมสงเคราะห์ซึ่งเป็นของภาครัฐอะไรเงี้ย ดูแลไม่ทั่วถึงนะ ดีแล้วก็เป็น road movie เดินทางไปทุกตัวละครเนี่ยค่อยๆเผยปม ออกมาเรื่อยๆอย่างแยบยลคมคาย ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยนะค่อยๆเผยออกมาแล้วมันทำให้หนังดูน่าติดตามเราอยากจะรู้ว่าตัวละครอ่ะ มันคิดอะไรอยู่ คุณภาพนักแสดงนะครับผม
통해서
หนังเรื่องนี้นะฮะคุณภาพนักแสดงอ่ะผมอ่ะ
사건을
ชอบเลยอ่ะเพราะว่าทำได้ดีมากเลยฮะนักแสดงอ่ะโดยเฉพาะอีจียองนะครับผม ที่เป็นแม่เลี้ยงอ่ะใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ อ่าอีจีอึนที่เป็นแม่เลี้ยงอ่ะฮะ คือเธอน่ะ เล่นได้ดีมีหลายมิตินะจากหนังเรื่องนี้เลยอ่ะมีทั้งดราม่ามีทั้งอ่าคนที่เก็บความลับไว้นะฮะแล้วไอ้อื่นอีกนะ ตอนหลังเนี่ยเธอต้องเล่นแบบคนเข้าใจสถานการณ์ต้องยอมเสียลูกไปนะจับตาดูอันนี้จะมีอยู่ซีนหนึ่งนะ ที่อยู่บน กระเช้าลอยฟ้านะแล้วก็เธอ ต้องแสดงอารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
라 고 표현하 는 게 제일 쉬울 것 같아 요.
ที่แบบปกติ สนุกสนานแล้วจนถึงเศร้าเลยนะ
원 이 좋 아하시네.
แล้วมีลองเทคด้วยนะฮะ
그냥 브로커 잖아.
อืมเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลย
언젠데 출발이.
กระเช้าลอยฟ้าแล้วก็มีการปิดตาอะไรกันอืมนะ
고향
ผมชอบอีกตัวก็คือแบดูนา
인간.
ที่เป็นตำรวจ รุ่นพี่ดีกว่านะเป็นจ๋าอะไรเงี้ย
추적 해서 잡으 려는 형사죠.
ซึ่งเธอเล่นหนังฮอลลีวูดมัน มันด้วยนะแบดูนาเนี่ย
이 게 저기 뭐
อืม เล่นได้ดีแล้วก็
뭐
เป็น นักแสดงที่
제 가 어 떤 캐릭터 설정했다기보다 정말 일 상에 있는 인간을 보여주는
เล่น เป็นตำรวจอะตำรวจต้องการจับโจร
반 드시
현행범으로 잡
ต้องถือกฎหมาย
맡은 일에 대한 성취 욕 이나
แล้วก็ฟันอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังอ่ะเธอก็เปลี่ยนไปเพราะว่าไปรับรู้
일에 대 한 욕구 가 큰 편이에요.
앞으로 오 킬로그램 정도면 따라 잡을 수 있 을 것 같습 니다.아, 속도를 내요.
ถึงรายละเอียดของพวกโจรเหล่านั้นนะมันทำให้เธออ่ะเปลี่ยนความเชื่อไปอะไรเงี้ยตอนแรกอ่ะโอ้โหอุดมการณ์ ชัดเจนเลยเฮ้ยต้องจับให้ได้มันทำไม่ถูกนะอะไรเงี้ย <laughs> ทอดทิ้งลูกอะไรเงี้ยตอนหลังเปลี่ยนนะพอเข้าใจโจรอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเออก็ดีอ่ะ หนังตัวละครมันเรียนรู้อะไรเงี้ยเข้าท่าดีนะ นะต่อมานะ ความสนุกตามแนวหนังนะฮะผมชอบเรื่องนี้ สั้นๆง่ายๆนะฮะผมบอกเลยไม่ต้องอะไรเยอะ ถ้าเกิดคุณดูหนังแมสอะ หนังตลาด ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าคุณไม่ชอบเพราะหนังเรื่องนี้นะฮะการเล่าเรื่องอะแบบอินดี้เลยฮะแล้วก็ road movie ชัดเจนเลยนะ อินดี้กว่าหนัง road movie ของไทยอีกอะ อินดี้กว่า One for the Road อีกนะนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่า ดีกว่า อืม คือบางคนนะไปดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะ ในบางช่วงบางซีน ที่มันต้องการจะสื่ออาจจะไม่เข้าใจ แต่ยังไม่ถึงขั้นหนังอาร์ตนะ อ่า หนังอาร์ตนี่โอ้ อะไรอ่ะ ล่าสุดเลยนะฮะ หนังพี่เจ้ยอ่ะ เมมโมเรีย <laughs> นะฮะ ที่ทิลดาสวินสวินตันนะฮะ เล่นน่ะ อันนั้นน่ะ หนังอาร์ตนะครับผม <laughs> ง่วงนอนแล้ว ดู ดูเนี่ย ขนาดผมเนี่ย โอ้โห ยังแบบ ยังทนดูเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะจบอะไรเงี้ย คือเราต้องเข้าใจนะว่าหนังอาร์ตเนี่ย มันต้องเสพเยอะๆด้วย นะ ถึงมันจะเข้าใจอ่ะ หนังอาร์ตอ่ะ นั่นแหละ แต่นี่ยังไม่ถึงขั้นนั้น นี่แค่หนังอินดี้ หนังทางเลือกเฉยๆ ต่อมานะ ความคุ้มค่าตั๋วนะครับผม ถ้าเกิดคุณดู บทหนัง หนังอินดี้ แบบพาราไซต์นะ ผมว่าคุณชอบ อ่า นั่นแหละฮะ แต่ถ้าเกิดหนัง mass แล้วก็คนดูซีรีส์เกาหลีมา ดูอะไรมา ดูพวกคอนเทนต์เกาหลีใน Netflix มา ไม่ชอบหรอกเรื่องนี้ <laughs> ง่ายๆเลย ไม่ฮะ คงคงไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม ต้องคนดูหนังอินดี้เรื่องนี้นะฮะ แล้วจริงด้วยแหละ รายได้ในไทยนะก็ไม่เยอะนะ คือไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
차 안에서 숙식을 해결하면서 잠 못 푸는 컨셉이 많았는데
ก็เอานะ หนังเกาหลีแบบพาราไซต์เนี่ย คุ้ม ถ้าเกิดชอบพาราไซต์อ่ะ คุ้มนะ ต่อสุดท้ายนะ หนังให้ข้อคิดคนดูนะ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญเลย เป็นความสดใหม่นะฮะ ผมมองว่าเป็นความสดใหม่ คือประเด็นตรงนี้ หนังเกาหลีเรื่องนี้นะ ถ่ายทอดออกมาได้ แบบสากลเลย แล้วก็ครบรส ครบเครื่อง คนชายขอบ ประเด็นครอบครัว การตั้งครรภ์ ทำแท้ง โสเภณีด้วย แล้วก็มีการผูกโยงกับนโยบายของรัฐ การสนับสนุนสังคมสงเคราะห์ที่ยังไม่ทั่วถึง สิทธิของเด็กกำพร้า สิทธิพลเมืองอะไรเงี้ย เล่าออกมาในสองชั่วโมงอ่ะ ได้ครบเลยฮะ แล้วก็ดี ผมรู้สึกเลยนะพอผมออกจากโรงหนัง
구성이 되어 있는 그런 관계가
เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอ่ะเข้าใจประเด็นเหล่านี้มากขึ้นเลยนะ
합이 잘 맞았지 않았나.
เหมือนกับไปอ่านหนังสือเลยนะ อืม นะฮะ แล้วก็ตั้งคำถามกับคนดูตลอดเลย ตั้งคำถามคนดูว่า
입 양
เอ้ยทำไมมัน
키워 줄 부 모를 찾는 거지.
เป็นอย่างนี้นะ ทางออกมันควรจะเป็นยังไง
보육원에서 진짜 데리고 온 건 얼마나 될 것 같아?
ผมต้องไปเปิดหนังสือดูอ่ะ ถึงจะรู้นะ
동이와 우 성이를 만나 면서 좀 더 마음 에 드 는 그런 캐릭터예요.
มันจะมีอยู่ประโยคหนึ่งฮะ นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ย ได้รับการยกเว้นการกินอาหาร
이번에 돈이 아 니라
ที่เกาหลีใต้นะ
우성이 를 납득할 만한
ชายทุกคนต้องกินอาหารนะไม่มีการยกเว้น
그 런 보 호자로 같이 찾아 주자.
นะ แต่จะมีบางกรณีเช่นนักกีฬาเนี่ย เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ย ได้รับการยกเว้น อันนี้เข้าใจได้ เพราะว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า จะไปเสียไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็สามารถสอนให้คนรุ่นต่อๆไปได้อะไรเงี้ย นะ โอลิมปิกมันได้ยากไงต้องเก่งจริงๆระดับโลกอ่ะแต่เด็กกำพร้าเนี่ย
우성이의 엄 마.
ยกเว้นด้วยนะครับผมเฮ้ยผมงงเลยเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ยทำไมอะไรเงี้ยผมก็สงสัยอยู่ตอนออกจากโรงหนังอ่ะผมยังคิดอยู่ทำไมว่าอะไรเงี้ย เด็กกำพร้ามันมันดูแบบต้อยต่ำขนาดขนาดนั้นเลยเหรอถึงไม่ให้เกณฑ์ทหารอ่ะเออก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยแปลกดีเหมือนกันอืม แต่ว่าจริงนะในหนังมันพูดถึงด้วยนะอืมตรงนี้แหละต้องไปหาค้นหาใน ในหนังสือหรือถามคนที่มีความเชี่ยวชาญนะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตั้งคำถามอย่างเงี้ยตลอดเลยนั่นแหละฮะ น่าสนใจเรื่องนี้โอเคนะข้อคิดชอบนะภาพรวมนะฮะ ชอบนะผมเรื่องนี้แจ่มอ่าหนังอินดี้เกาหลีคุณภาพ ระดับเอเชียนะคุ้มค่าตั๋วทุกอย่างดีหมดเลยอ่าโอเคนะก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะและอย่าลืมนะคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ